ชีวิตต้องต่อสู้นะ ชีวิตคนเราจะต่อให้รอบข้างรอบตัวสวยงามแค่ไหน ถ้ามีปัญหาในชีวิต เราจะมองข้ามความสวยงาม เพราะจะมีแต่ความทุกข์ในหัวใจนะ นี่คือชีวิตของคนเราเนาะ บางครั้ง บางอย่างนะ การทำใจ การปล่อยวาง แต่ก็ว่าแหละ เพราะถ้าอยู่ในณเวลาขณะทุกข์ หรือว่าความรับผิดชอบมรสุมเข้ามาแล้วแก้ไขไม่ได้ ความสวยงามแบบเนี้ยจะมองหาไม่เจอเลยทุกคน ก็เหมือนว่าเขาค้ออะ ชีวิตคนยากจนนะคะ เหมือนครอบครัวยายจ๋า หรือว่าพี่น้องกำลังดิ้นรนทำงาน เหนื่อยหน้าต้องสู้ ก้มหน้าลงดินเนาะ เพื่อหาเงิน พลิกดินให้เป็นเงินนะคะ เพื่อดูแลเลี้ยงดูครอบครัว ถามว่าความงามในบ้าน ตื่นเช้ามาหมอกสวยๆ คลุมเขาค้อ ถ้าคนไปท่องเที่ยว ก็คือไปรีแลกซ์พักผ่อน มองชม เติมเต็มความสวยงามจากธรรมชาติ ด้วยเต็มใจแล้วก็เต็มปอดเนาะ ช่วงพักผ่อน 3 วันหรือวันหยุดยาวนะ สำหรับคนกรุงเทพจะพูดเสมอว่า โอ้ย เธอโชคดีเนาะ ได้อยู่จุดที่สวยงาม จุดท่องเที่ยว ตื่นเช้ามาคุณก็ได้รับบรรยากาศนั้น แต่จริงๆ แล้วชีวิตคนเราที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ต้องดิ้นรน ต้องไขว่คว้า ต้องหาเงิน ต้องรับผิดชอบคำว่าครอบครัว ความสวยงามตรงนั้นจะไม่เห็นเลย ยังมีความไขว่คว้า อยากจะไปทะเล อยากจะไปกรุงเทพ อยากไปชมในสิ่งที่ตัวเองไม่เห็น นี่แหละเขาเรียกว่ามนุษย์พี่น้องขา มนุษย์นะคะ ถ้าเรามีเพียงพอไม่ต้องร่ำรวยหรอก ไม่ขาดไม่เหลือ ไม่เป็นหนี้เป็นสิน มันก็คงจะเป็นภาพแห่งความสุขเนาะ อันนี้พูดเปรียบเทียบให้ฟังนะคะ มันก็จะเป็นภาพแห่งความสุขที่สวยงาม แต่สำหรับยายจ๋าวันนี้ยายจ๋าได้มีโอกาสนะคะ มานั่งชมนกหลังบ้าน วิกฤตคือโอกาส สุขภาพไม่ดี ก็เป็นจุดหนึ่งให้ยายจ๋าได้มีเวลาวิเคราะห์ พินิจพิจารณาตัวเอง และสิ่งรอบข้างนะ ในแต่ละวัน ได้เห็นภาพที่สวยงาม แล้วก็ได้เห็น เขาเรียกว่าสามีเนาะ คอยดูแลนะคะ อันนี้ก็เป็นความโชคดี สิ่งที่ขาดถ้าเราโหยหาเนาะ แต่สิ่งที่ขาดเราจะมักไม่เห็นสิ่งที่มีอยู่ตรงหน้า ถ้าเรานิ่งไม่พอ บอกเลยภาพตรงนี้ยายจ๋าพูดเสมอว่า ยายจ๋าเพิ่งได้มาเห็น 2 ปีมานี่ จริงๆ แล้วนกที่นี่เขาก็มีตลอดมา แต่เวลาเรานะ ความนิ่งของเรามีไม่พอ เราถึงไม่ได้เห็น ความสวยงามที่อยู่รอบตัว จริงๆ เพราะสมองเราคิด ฟุ้งซ่าน ถึงแต่การทำงานหาเงิน คิดถึงคนนั้นคิดถึงคนนี้คิดถึงคนนี้ จนหมดเวลาไปวันๆนะจนไม่มีเวลาที่จะหันมองตัวเองทุกคน เบิ่งเอาเด้อ ใครคิดเห็นเหมือนยายจ๋า ตอบ คุยกันได้นะทุกคนจริงๆเนาะถ้าปล่อยวางได้ทุกเรื่องราว หันมาดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ แต่บอกเลยว่า 100% ทำไม่ได้ โอเคอาจจะเป็นช่วงระยะ หนึ่งนะ ดึงตัวเองอยู่กับณขนาดนั้นเพื่อที่จะเติมพลังกำลังใจอันนี้แหละเป็นจุดหนึ่งนะคะเป็นจุดประกายที่เราจะสร้างพลังให้กับตัวเองได้เนาะ สิ่งที่เสียไปก็ต้องปล่อยนะคะ สิ่งที่ เราเคยได้แล้วมันไม่ได้เราก็ต้องทำใจ เหมือนยายจ๋าเคยทำงานยายจ๋าได้รับเงินเดือนเต็มๆถูกไหม พอหยุดอยู่บ้าน นะคะเรามีเงินเสริมก็จริงแต่เราก็จะไม่ได้ เยอะเหมือนการทำงานแต่ถ้าเรามาคิดว่าสภาพ สังขารอยากได้เหมือนเดิมก็ต้องดิ้นรนต้องลาก สังขารทำงานเหมือนเดิมแต่ถ้าวันหนึ่งเราน็อก ชนิดที่ว่าลุกไม่ได้เดินไม่ได้ สามีจะดูแลเราได้นานแค่ไหนอันนี้ก็เป็นความคิดที่เราต้องถอยหลังมาพินิจพิจารณาสิ่งที่เกิดกับตัวเองจริงๆถ้าเรายังมีโอกาสดูแลตัวเองและยังยืนได้เดินได้ยังดูแลคนที่รักครอบครัวได้ ก็ควรเลือกไหมนะคะนี่คือคำถามยายจ๋าตอนแรกๆและยายจ๋าก็เลือกเนาะและยายจ๋าก็มาคิดถึงคำว่าครอบครัวพี่น้อง พี่น้องเขาคือครอบครัวของเขานะหนี้สินเรามาคิดตามเขาคิดเผื่อเขา ออกความคิดให้เขา ใช่ว่าเขาเหล่านั้น จะเอาไปใช้หรือเอาไปปฏิบัติเพราะมันเป็นชีวิตเขานะคะนั่นเนาะจริงๆสิ่งที่พูดเราเจอเราทำเราลองมาหมด แต่สุดท้าย มันไม่ได้ดั่งใจเราหรอกแต่ถ้าพอไม่ได้ดั่งใจปั๊บเราจะเก็บมาทุกข์ เก็บมาทำให้ตัวเองหมองเศร้า สุดท้ายตัวเราทำร้ายตัวเอง การที่เราบอกหลายๆคนนะคะเหมือนหลายๆคนพูดว่าเนี่ย ฉันอุตส่าห์ตรงนั้นตรงนี้คือเรา plan เนี่ยเมียฝรั่งเนี่ย plan ให้ครอบครัวนี้บอกเลยนะทุนก็ต้องลงให้ด้วยเนาะ ทำมาหมดนะคะทุกคน แต่สุดท้ายแล้วครอบครัวเขาเรียกว่าชีวิตใครชีวิตมัน เราช่วยได้เท่าที่ช่วย ข้อคิดแนวคิดและการกระทำของแต่ละคน เราควบคุมไม่ได้ เราก็ต้องปล่อยวาง หันมาอยู่กับตัวเอง อย่างน้อยขั้นต้นหนึ่งก็คือเราเคยช่วยเขา ถึงแม้วันนี้เราช่วยใครไม่ได้ก็ตาม เราอย่าไปเสียใจ เราอย่าไปนั่งแต่ท้อ นั่งไปคิดเพียงแค่ว่า เราช่วยเขาไม่ได้ เขาก็ไม่สนใจเรา จริงๆแล้วไม่มีใครสนใจเราตั้งแต่ไหนแต่ไรนะคะจริงๆ เพราะว่าทุกคนดิ้นรนภาพความเป็นจริงนะ เพื่อครอบครัวของเขา การเขาสร้างครอบครัวเขามีสามีเข้ามา มีลูกเข้ามา มีภาระนะคะ เข้ามาในตัวของเขานะ จริงๆ ถ้าย้อนมองนะคะ ถามว่า ช่วยเหลือเขาแล้ว เราจะต้องหวังผลตอบแทนข้อนี้บอกเลยว่าอย่าหวัง อย่าหวัง ยายจ๋าหวังเพียงแค่ว่าอยากให้ทุกคนนะ ขายของดีๆ น้องสาวคนเล็ก มีเงินมีทอง น้องคนเล็กนี่ถือว่าเก่งนะ เนาะเขาเอาตัวรอดการค้าขาย สองน้องๆทุกคนนะ ทำงานขายผักมีราคามีทุน นะเจริญรุ่งเรือง เราก็จะได้ไม่ห่วง เพราะว่าการมองแต่ละครั้ง สังเกตได้การทำอะไรแล้วมันไม่ได้ เราก็จะได้ยินทุกเรื่องราวแล้วเราก็อดที่จะคิดตามไม่ได้ แล้วคิดตาม ถ้าเราคิดจะแก้ไขก็ต้องเป็นเงินเงิน แต่ถ้าเราไม่แก้ไขเราก็ต้องถอยหลังทำใจ แข็งให้พอ ถ้าเรามีไม่พอนะทุกคนยายจ๋าใช้ระบบนี้เนาะ คำว่ามีให้พี่น้องนะ่ะมันพอ แต่ต้องย้อนมองว่าเผื่อตัวเองบ้าง นะไหม ถ้าคิดจะทุ่มให้ใครสักคนหรือว่าช่วยทุกคน แล้วในกระเป๋าตัวเองไม่มีควรทำไหม ยายจ๋าไม่นะ เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรา มีลูกก็จริงนะ ลูกก็มีครอบครัวเป็นของเขาเนาะ จะหวังพึ่งเงินเงินทองทองนี่ไม่ต้องคิดถึงนะ เพราะชีวิตเขาก็เห็นเอาภาพความเป็นจริงเลยว่าเขาก็ต้องดิ้นรนรับผิดชอบ เขารับผิดชอบตัวเขาได้ ก็ถือว่าเป็นบุญของเรา นะ ก็หายห่วงแค่นั้นนะ พี่น้องเนาะเขาต้องดิ้นรนแล้วสู้ไป เป็นหนี้เป็นสินเขาก็ต้องรับผิดชอบกันไป เพราะฉะนั้นทุกคนต้องพินิจพิจารณานะ ตรวจสอบตัวเองให้จริงจัง ว่าสภาพวันนี้แรงเรายังหาเงินได้เหมือนเดิมไหมย้ำนะ ย้ำ แบบยายจ๋าเนี่ยหาไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว เราก็ต้องติวเข้ม นะ แก้ไขที่หัวใจเรา เลิกสงสารคนอื่นมากกว่าสงสารตัวเอง คิดได้มองได้ แล้วก็ถอยหลังทำใจปล่อยวางนะคะ จะอยู่ได้เนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้พี่น้องคะ สู้ๆกันไปคำหนึ่งที่พูดเสมอเห็นไหมพี่น้องยายจ๋านี่ทำงานนะ ไม่ได้มาเละเกเรเนาะทำงานจริงๆทำงานเป็นตารวยแต่ละคนนะคะ แต่ก็โอ้ยรวยแต่นี่ นะเป็นสัจธรรมของชีวิตในเมืองไทย มันก็ติดมาจาก เริ่มต้นเนาะจริงๆแล้วเขาก็ไปได้สวยงามกันทุกคนนะคะ มาเจอปัญหาโควิดใหญ่นี่แหละ นะน้องชายเหมือนกันมาสร้างหนี้เป็นหนี้ก็ตอนที่โควิดลงผักลงของแล้ว ปล่อยทิ้งตายคาไร่อะพี่น้อง แทบทุกคนนะคะแต่เขาก็สู้กันไปได้เนาะ ทำใจ ดูกันไปจ้า และอย่าลืมดูแลกายใจตัวเองด้วย คิดมากเราก็ไม่สบายใจ พอไม่สบายใจสุขภาพร่างกายก็จะทรุดโทรมนะจ๊ะทุกคนนี่ นั่งเฝ้ายายจ๋าตัวเดียว หนาวนะเย็นเจี๊ยบเลยแหละวันนี้ยัง หมอกไม่หนาเท่าเมื่อวานแต่ก็ครึ้มๆไม่มีลม บรรยากาศเบลเยียมจ้า